สวัสดีครับกลับมาพบกันเช่นเคยนะครับผมนะช่อง YouTube รองบารมีหลวงปู่ทิมนะวันนี้ก็มีสาระดีๆของเหรียญหลวงพ่อกวยนะครับย้อนยุคยอดนิยมนะครับผมนะวันนี้จะบูชามาครับก็ห่างหายไปหลายวันที่ขอโทษทีจังหวะติดธุระกับเรื่องเหรียญหลวงปู่มาโชติธรรมโมนะครับผมนะก็ จัดยอดให้ลูกศูนย์เรียบร้อยละยอดประมาณล้านกว่าบาทก็เลยไม่มีโอกาสที่จะได้ทำช่อง YouTube ให้สำหรับพี่ๆเพื่อนๆศรัทธาบารมีหลวงพ่อกวยชุตินทโลนะครับนะวันนี้ก็จังหวะเช่าไว้หลาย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 รายการนะหลายหลายรายการนะครับหลายหลายรายการแล้วก็วันเนี้ยเป็นรายการที่ ทุกคนตามหากันอยู่นะครับผมนะก็จะเป็นรายการหนึ่งก็มีพี่คนหนึ่งที่ส่งมานะครับผมก็เพิ่งมาเปิดวันนี้เพิ่งว่างก็วันที่ยี่สิบที่ผ่านมาไล่มายาวถึงวันนี้วันที่อะไรยี่สิบสามละสามวันเพิ่งจัดของให้ลูกค้าเสร็จนะครับผมนะพี่ท่านใดที่ช่อง YouTube อยู่ช่อง YouTube ผมอยู่นะน่าจะรู้ดีว่าสิ่งที่ผมทำอยู่ไม่ใช่ว่าลืมพี่จังหวะวันนี้มีโอกาสว่างแล้ววันนี้ว่างก็เลยนะครับ พี่ๆท่านใดที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเหมือนเดิมครับนี่ช่อง YouTube ผมนะนี่คือช่อง YouTube ผมนะครับนี่คือช่อง YouTube ผมนะรองบารมีปู่ทิมนะครับช่องทางติดต่อนะครับผมนะนี่ครับแล้วก็นี่ครับกดคำว่าติดตาม พี่เห็นหน้าปกเห็นนะครับเห็นหน้าปกพี่กดคำว่าติดตามเห็นนะครับกดคำว่าติดตามปุ๊บกระดิ่งจะขึ้นมาอย่างนี้ครับเห็นครับสามอย่างอย่างนี้เห็นนะครับพี่กดตรงกระดิ่งตรงนี้เลยกดตึ้งกดคำว่าทั้งหมดนะครับกดตึ้งพี่จะไม่พลาดคลิปที่สิ่งที่ผมทำนะครับนะนะครับนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมนะแล้วก็นี่ครับช่องทางการโอนเงินผมหรือพี่ท่านใดที่เช่าพระบูชาผมหรือวัตถุมงคลของย้อนยุคยอดนิยมนะครับนะผมรับประกันนะนี่นะเนี่ยพี่ท่านใดที่ดูนะดูตามนี้นะอันแรกก็จะเป็นเอ่อ Facebook ผมเถิบมาปุ๊บก็จะเป็น ไอ ดี ไลน์ ผมแล้วก็เบอร์โทรผมนะครับนี่นะนี่คือหมายเลขที่จะต้องการโอนถ้าพี่ท่านใดที่โอนเช่าพระของผมนะจำจำจำใบนี้ไว้ดีๆนะนี่นะครับนะนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับนะผมบอกให้นะพี่ท่านใดที่เช่าพระผมนะผมรับประกันแท้ตลอดชีพหรือมาตรฐานสากลนะครับนะสองพี่ท่านใดที่รับพระผมไปแล้วนะครับนะวันหนึ่งจะมาเปลี่ยนพระองค์ใหม่ผมผมขอหัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับกับราคาพระอีกองค์หนึ่งที่พี่จะซื้อเอาไปก็หักตังค์กันได้เลยนะครับนะผมรับประกันแท้ตลอดชีพจนฝ่าพี่จะเลิกเล่นนะครับนะโอเคนะครับนะเดี๋ยววันนี้เรามาแกะกันนะครับนะยังไม่ได้แกะนะขอขอปิดชื่อนะคนที่เขาขายให้ผมมานะนี่นะอย่างนี้นะอย่างนี้นะนี่นะครับนี่คือที่อยู่ผมนะครับที่อยู่ผมอยู่ที่นี่นะนี่นะนี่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 คือเบอร์โทรผมเนี่ยนะครับเห็นนะครับเบอร์โทรศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ ศูนย์ สอง เก้า ห้า เจ็ดครับนี่คือเบอร์โทรผมนะนะครับขอปิดที่อยู่คนที่แบบที่เขา add ไลน์มาขายพระผมนะครับนะเราก็ยินดีรับเช่านะพี่แต่ขอราคาที่ผมไปได้พี่อยู่ได้ผมอยู่ได้โอเคนะครับผมรับเช่าหมดวัตถุมงคลต้องย้อนยุคของหลวงพ่อกวยผมรับเช่าหมดนะครับแล้วก็ทันยุคนะครับผมรับเช่านะครับนะหรือจะเป็นรูปถ่ายผมขอดูก่อนด้วยตาผมเองถ้าเป็นรูปถ่ายผมมากผมจะวิ่งเข้าไปดูที่ถึงที่พี่เลยถ้ามันไม่ไกลมากหรือถ้าผมดูแล้วประมาณสักเจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์พี่จะส่งผมมาให้ผมได้นะครับนะเดี๋ยวเราไปแกะกันเดี๋ยวเราไปแกะกันนะครับนะวันนี้นะ แป๊บนึงนะครับว่าวันนี้ได้ได้ได้อะไรมาเราแกะกันเลย นะครับนะแล้วเราแกะกันเลยนะครับก็เป็นรายการที่อะไรนะเรามาลุ้นดูกันดีฝ่าก็ไม่ได้ไม่ได้ห่างหายพี่จังหวะจังหวะจังหวะที่เรา เราไม่ได้ไม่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 ได้นี่กันนะครับนะ นี่นะ นะครับแต่วันนี้ก็ เป็นกล่องแดงๆนะครับเป็นกล่องแดงๆนะเป็นกล่องแดงๆนะครับผมตอนนี้ก็เป็นรายการที่ท็อปเหมือนกันนะผมบอกให้เลยว่าเป็นการที่ท็อปนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะพี่ๆท่านใดที่เข้ามานะจะไม่พลาดคลิปที่ผมทำนะครับห่างหายไปแล้ววันนี้ผมฝากดอกไว้นะวันนี้วันที่ยี่สิบสามนะครับเวลาหนึ่งทุ่มหรือทุ่มครึ่งเรามาเจอกันไลฟ์สดและแจกพระกันดีฝ่าพี่ไม่ได้แจกพระหลายวันแล้วครับผมไม่ได้แจกพระหลายวันแล้วนะเราขอแก้ก่อนนะเป็นรายการอะไรนะครับผมนะเรามาดูกันนะครับเรามาดูกันเรามาดูกันนะครับผมนะเราก็อยากให้พี่เพื่อนสมาชิกทุกท่านที่ ติดตามผมนะครับนี่นะนี่ครับนี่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  รุ่นรวมใจสิทธิ์นะครับปีหกสี่นะครับนี่นะกระไหล่ทองนะครับเป็นนิยมนะครับ นี่นี่นี่โอ้ยพี่เขาไม่ได้ซีนมาไม่เป็นไร นี่ครับเดิมๆครับเดิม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 ๆนี่ครับ นี่นะครับเดิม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 ๆนะครับผมนะ ตัวนี้จะเป็นผดนะ ที่ผมดูนะเป็นบล็อกนิยมนะบล็อกบล็อกผด นะครับนะบล็อกผดนะครับบล็อกผดโอเค ชัดเจนครับผมแท้นะแท้นะแท้ดูยังไงเดี๋ยวคืนนี้เรามาดูเรามาคุยกันนะครับเดี๋ยวเรามาคุยในไลฟ์สดคืนนี้เวลาทุ่มครึ่งแล้วกันวันนี้วันที่เท่าไหร่เดี๋ยวผมขอดูหน้าคอมก่อน วันนี้หน้าคอมผมเวลาวันนี้วันที่ยี่สิบสามเดือนหก สองพันห้าร้อยหกสิบสี่เดี๋ยวเรามา ไลฟ์สดคืนนี้กันนะครับนะ โอเคขอบตัดใช่ โอเคครับเดี๋ยวผมมาชี้จุดจ่ายตังค์ให้วันนี้ผมได้มาทั้งหมดสามเหรียญแล้วนะครับนี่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 สามเหรียญนี่นะครับก็ รับเช่ามาเรื่อยๆนะครับรับเช่ามาเรื่อยๆนะปีหกสี่นะปีหกสี่นะนี้จะเป็นนี่ครับปีหกสี่ นะครับนะพี่ท่านใดอยากจะแบ่งบูชานะผมยินดีรับเช่านะครับผมยินดีรับเช่าด้วยราคาเงินสดหรือบัตรเครดิตหรือการโอนกันอะไรได้หมดเลยนะผมผมผมนี้รับเช่านะนี่นะรุ่นเมตตาสิบผมก็ยังมีอยู่นะ นี่นะครับ ผมให้ดูนะแต่คืนนี้เรามาคุยกันกับเรื่องเหรียญรุ่นนี้อ่านนี่สามเหรียญครับนี่นะ นี่นะครับสามเหรียญนี้เดี๋ยวเรามาคุยกันคืนนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยผมไม่ได้ลืมนะพี่ผมไม่ได้ลืมผมไม่ได้ลืมคือเราก็อยากจะพูดคุยกับพี่แต่จังหวะ ตอนนี้มันติดงานกับเรื่องพระหลวงปู่มาพอดีก็ ไม่มีโอกาสที่ได้คุยเลยพี่ขอโทษทีขอโทษทีก็ ไม่ได้ห่างหายพี่โหจัดสามวันไม่ได้นอนเลยแล้วพักผ่อนเท่าเดียวแล้วก็ต้องจัดส่งให้ลูกค้า ยอดมาเกือบประมาณล้านกว่าพี่ล้านกว่าล้านกว่าก็เลยต้องรีบจัดให้ลูกค้าด้วยก็เลยไม่มีโอกาสนะนะเดี๋ยวเรามีวันนี้นะนี่นี่นี่เดี๋ยววันนี้ผมจะทำคลิปตัวนี้ให้นะที่ว่าจะแจกให้สำหรับพี่เพื่อนเพื่อนที่จะเล่นผมอีกเจ็ดวันนี้เรามาบอกว่า ให้พานะพาเพื่อนพาพี่พาน้องหรือพาใครๆก็ได้มาติดกดติดตามช่อง YouTube ผมนะผมจะแจกเหรียญนี้แล้วก็ทำ YouTube ช่อง YouTube ให้เลยนะฝากกดติดตามด้วยนะครับนะเดี๋ยวเราไปทำกันนะครับนะวันนี้ผมรองบารมีหลวงทิมนะครับพี่ๆท่านใดที่อยากจะแอดมาหาผมนะกดติดตามนะพาเพื่อนพาพี่พาน้องมาอาจจะได้โอกาสได้เหรียญนี้นะนี่นะนี่นะนี่ครับเนี่ยกดคำว่าติดตามนะครับกดคำว่าติดตาม กดคำว่าทั้งหมดนะครับนะกดตรงกระดิ่งพี่ๆเพื่อนจะไม่พลาดคลิปที่ผมทำนะแล้วพี่ท่านใดที่อยากจะสอบถามผมหรือเรื่องพระหลวงปู่กวยหรือจะติดต่อเรื่องงานกับผมนะนี่ครับนี่คือ Facebook ผมนะนี่ครับ Facebook ผมแล้วก็ ไอ ดี ไลน์ ผมนะนี่นี่ ไอ ดี ไลน์ นะ L O N G สองห้าสองเจ็ดสี่เก้า แล้วก็เบอร์โทรผม ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ ศูนย์ สอง เก้า ห้า สี่ เจ็ด นะครับนะนี่คือเบอร์ธนาคารผมเบอร์เดียวที่ผมใช้อยู่นะครับนะนะครับแล้วก็ส่วนตัวต่างหากนะครับนี่คือวงกรของพระเครื่องที่บูชากันแล้วก็หมุนเวียนอยู่นะที่ผมต้องโอนเงินบัญชีนี้นะผ่านบัญชีนี้บัญชีเดียวนะครับผมนะแล้วก็พี่ๆท่านใดที่กดติดตามผมไปแล้วนะขอขอบคุณมากนะครับนะครับผมนะขอบคุณมากนะครับผมนะเดี๋ยวเรามาดูคลิป นี้กันเดี๋ยวเราจะได้ไปแจกกันนะครับผมไปกันครับ